ท่านผู้ชมครับผมอยู่ที่จุดผ่านแดนไทยลาวนะครับระหว่างสะพานมิตรภาพไทย-ลาวแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคายนะครับด้านนี้คือรถที่จะเป็นขาออกจากประเทศไทยไปยังชายแดนของลาวนะครับจะเห็นว่าบรรยากาศจะคึกคักมากโดยเฉพาะทุกวันจันทร์วันพุธวันศุกร์นะครับรถที่ผ่านตรงนี้นะครับประมาณ 400 คันต่อวันนะครับ ปัญหาที่ คนผู้ประกอบการกำลังเป็นห่วงขณะนี้คือเรื่องของความแออัดโครงสร้างพื้นฐานตรงหน้าด่านว่าจะเพียงพอที่จะรองรับรถจำนวนมหาศาลซึ่งมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆหรือไม่นะครับทุกวันนี้ทางรถไฟที่จากหนองคายไปท่านาแล้งความกว้างของรางนั้นแค่ 1 เมตร แล้วก็อยู่ระหว่างกลางสะพานพอดีนะครับเพราะฉะนั้นไม่เพียงพอสำหรับการที่จะรองรับรถไฟขนาด 1.4 เมตร ซึ่งทางฝั่งจีนเขาใช้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็เกิดแนวคิดที่จะสร้างสะพานรถไฟคู่ขนานกับสะพานมิตรภาพไทย-ลาวนะครับ
เพราะว่าสุดท้ายที่สุดเนี่ยรถไฟมันจะต้องวิ่งเข้า มาที่ทางไทยเราเชื่อมต่อไปทางไทยนะครับ มันมีการคุยกันมานานละตั้งแต่ปี 2561 แต่มันยังไม่มีผลในรูปการปฏิบัติออกมาเลย ซึ่งผมคิดว่าอันนี้น่าเสียดายมาก อันที่จริงเราต้องหาทางนะครับในการที่จะเร่งให้ไวที่สุดเท่าที่เราสามารถทำได้ ปัจจุบันนี้เราขนส่งผ่านนะครับที่เส้นทาง R12 ที่นครพนมเป็นสายหลัก แล้วก็เส้นทาง R9 อีกเส้นทางหนึ่งคือเส้นทาง R3A นะฮะทั้ง 3 เส้นทางเนี่ยมีต้นทุนการขนส่งนะครับเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อเที่ยว ต่อตู้ที่ลากไปเนี่ยนะครับ ผ่านจากลาวขึ้นเวียดนามนะครับ แล้วก็ไปที่ด่านของเวียดนามจีนนะครับ ที่ด่าน 2 ด่านนี้ เฉลี่ยประมาณปีที่แล้วอยู่ที่ประมาณ 35,000 ตู้ อีกเส้นทางหนึ่งก็คือเส้นทาง R3A เราจะวิ่งขนส่งจาก กรุงเทพขึ้นไปทางเชียงของนะครับ เชียงของแล้วก็ข้ามไปที่บ่อแก้ว แล้วก็วิ่งขึ้นไปที่ด่าน บ่อเต็นโม่หานนะครับ แล้วก็ทะลุเข้าไปจีน อยู่ที่ประมาณ 20,000 ตู้ต่อปี เรามารวมคำนวณดูแล้วเนี่ยนะครับ น่าจะตกอยู่ที่ประมาณ 12,000 กว่าล้านบาทนะฮะระบบรางที่มีสะพานเชื่อมต่อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ การขนส่งเราตัดค่าขนส่งที่เราต้องขนส่งไปเสียทางลาวแล้วเนี่ยนะครับ ขนส่งมาลงที่หนองคายเนี่ย เราจะมีค่าขนส่งต่อตู้เนี่ยนะครับประมาณ 60,000 กว่าบาท ถ้ามาคำนวณจาก 55,000 ตู้เนี่ยเราจะมีค่าใช้จ่ายที่ประหยัดลงได้อีกประมาณ 8,000 กว่าล้านบาท สะพานที่บึงกาฬนี้มูลค่าการก่อสร้างประมาณ 3,900 กว่าล้านบาท เทียบกับ 8,000 กว่าล้านบาทที่เราจะประหยัดเนี่ยเราสามารถสร้างสะพานได้อีก 2 แห่ง แล้วอีกอย่างหนึ่งมันจะสามารถไปเชื่อมโยงโครงการ EEC ของเรานะครับ แล้วก็โครงการในอนาคตที่เรากำลังจะทำเรื่องของ Land Bridge ที่เชื่อมโยงระหว่างอ่าวไทยกับ อันดามัน ตรงนี้ผมว่ามันจะกลายเป็นจุดที่เรียกว่า Game Changer เลยนะ พลิกยุทธศาสตร์ของเราเลย